สวัสดีครับ คลิปนี้เป็น มีอุปกรณ์หนึ่งนะครับที่ว่ามีปัญหา นะ เป็น ตัวนี้ครับเตารีดไอน้ำของ philips ครับ เป็น เป็นของพี่สาวนะพี่สาวใช้อยู่แล้วก็ เขาบอกว่าเออมัน อยู่ดีๆมันเนี่ยมัน ไอน้ำมันออกบ้างไม่ออกบ้าง นะแล้วก็ มัน ติดติดขัดขัด นะมันใช้งาน ใช้งานไม่ได้พอพอใช้งานไม่ได้เนี่ย การจะ รีดผ้าอะไรก็เกิดปัญหาขึ้นมานะครับ เป็นผม ผมดูสักพักผมไม่ทราบจะเรียกว่าเป็นรุ่นอะไรนะ เขาน่าจะเป็นรุ่นนี้ไหมฮะมัน ดูแล้ว ความเป็นเลขรหัสอะไรเขามันจะมันจะไม่ค่อยมีอะครับ ก็ เป็นรุ่นนี้นะเป็นรุ่นนี้ก็ถ้าท่านใด ท่านใดที่ใช้รุ่นนี้อยู่แล้วเกิด อาการ ตรงเป็นอย่างนี้เนี่ย ก็ มาซ่อมไปพร้อมกันได้เลยครับถ้าเกิดอาการมันตรงกันนะครับนะ อาการเขา จากที่รับฟังมาเนี่ยเขาบอกว่ามันจะ กดแล้วน้ำไม่ออกนะไอ้น้ำไม่ออกเดี๋ยว ตอนนี้ผมเสียบปลั๊กไว้นะครับเดี๋ยวเสียบปลั๊กยังไม่เดินเครื่องเดี๋ยวผมลองลองเปิดเครื่องก่อนนะฮะ อ่ะเปิดเครื่องแล้วครับ อุ้ย ไม่เคยใช้ philips ครับ เสียงเขาจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะต้องถามท่านที่ใช้ philips อยู่ จะต้องมี อ่าคล้ายๆสวิตช์อะไรทำงานแต่ว่าเสียงจะดังมากเลยต๊อกทีหนึ่งเมื่อกี้ครู อ๋อมีปึ๊ก เสียงรถวิ่งผ่านเขาจะดังนะแต่ อ่า น้ำเดือดครับ น้ำเดือด เดือดแล้วก็เงียบไปแล้วนะ โอเคเดี๋ยวลอง ลองมาดูครับว่า เขาจะเป็นยังไงบ้าง รุ่นนี้ผมว่าแปลกอีกอย่างนะ เขาไม่มี ไม่มีการปรับความร้อนอะไรครับ เนี่ยครับเขาจะ พอเข้าใจแล้วครับที่อ่า เนี่ยครับ มันจะยาว <laughs> คลิปนี้มันยาวตอนทดสอบครับเพราะว่า เนี่ยบางจังหวะเขาจะ อ่าบางจังหวะอย่างนี้ได้ เนี่ยครับเนี่ยถ้าบางจังหวะจะไวใช่ไหมอ่าอ่าบางจังหวะจะมาตามสั่ง อ่าแล้วนี้ปล่อยนิ้วแล้วนะ ปล่อยนิ้วแล้ว อ่าตอนนี้ผมพอ สันนิษฐานได้แล้วครับ คาดว่าสวิตช์ สวิตช์ภายใน น่าจะไม่ค่อยดีแล้วล่ะครับ เนี่ยครับ กดตอนนี้ไม่มาแล้ว อ่าเขาเป็นระบบ ระบบภายในหม้อต้มเขานะ โอเคเดี๋ยวลองใหม่ อ่ะอันนี้ไม่มา เนี่ยเนี่ยจังหวะนี้จะได้แล้ว อ่ามา ไม่ได้ได้มั่งไม่ได้มั่ง ได้มั่งไม่ได้มั่งอ่าอ่าได้มั่งไม่ได้มั่ง โอเคครับ เดี๋ยว ตอนนี้ จากการคาดการณ์นะฮะคาดการณ์ผมคาดว่า สวิตช์ภายในตรงนี้ ที่เป็นปุ่มกดตรงนี้ครับน่าจะมีปัญหา นะฮะ น่าจะมีปัญหาเพราะว่าระบบอื่นผมคาดว่ายังน่าจะปกติแน่หม้อต้มอะไรก็ยัง มีการปั๊มระบบปั๊มระบบอะไรก็ทำงานดีอยู่ เนี่ยมันไม่เดิน อ่ามาแล้ว อ่ะค่อนข้างแน่นอนแล้วครับนี้เดี๋ยว มา ลองดูครับเดี๋ยวผมจะ ถอด ก็น่าจะไม่ยากนะเพราะว่าเป็น สีสองสีอย่างนี้มันต้องคนละชิ้นกันแน่ๆนะพลาสติก เดี๋ยวมาถอดกันดูแล้วก็ ดูว่าข้างในเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะ โอเคครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันต่อครับ ครับผมมาติดตามรับชมต่อครับ ผมได้ทำการ เปิดฝาครอบ ด้านบนเตารีดเขาแล้วนะ โดยวิธีการเปิดเนี่ยก็คือ เขาจะมีน็อตอยู่ที่ท้ายตัวหนึ่ง ท้ายมือจับเนี่ยครับ เราต้อง เราต้องคลายน็อตก่อนน็อตจากข้างใต้เนี่ยครับ นะคลายน็อตคลายน็อตออกปุ๊บเนี่ยก็ เขาก็จะเป็นแค่การล็อกไว้ ให้ลงล็อกไว้ นะครับหกจุดตรงนี้ ตอนเราจะถอดเราก็ต้องใช้มือบีบๆหน่อยนะ ผมต้องบีบข้างๆบีบให้บีบ งัดหน่อยบีบหน่อยแล้วก็ให้เขาคลายพ้นล็อกออกมาแล้วก็ เคี่ยวเขานะต้องค่อยๆนะครับถ้าเกิดว่า ของพวกนี้เนี่ยคือพลาสติกแล้วก็เขาก็ ผ่านการใช้งานมาแล้วแล้วอยู่กับความร้อนเนี่ยพวกพลาสติกเนี่ยถ้าเกิดว่า ใช้ไปนานๆโอกาสที่เขาจะกรอบจะอะไรเนี่ยมันก็จะมี จะมีสูงแล้วครับนะเราถ้าเราไปทำแรงๆลงงัด ออกมาแรงๆทีเดียวเนี่ย พลาสติกหักขาตรงไหนหักไปเราก็จะ เราก็จะยุ่งยากครับ นะ โอเคครับแล้วก็ของเขาก็จะตอนนี้เมื่อกี้ออกมาก็จะมีมีน็อตนะฮะแต่ผมขออนุญาตนะฮะผมคลายน็อตรอไว้แล้วไม่งั้นเสียเวลาครับ เนี่ยโอ้ย ภายในเขาเป็นอย่างนี้ผมไม่ทราบว่าการทำงานคือยังไงแต่หลอดไฟมันเป็นอย่างนี้ไอ้ที่ส่องแสง ก็จะเป็นอย่างนี้ นะแล้วก็ จะมีน็อตสามตัวแล้วก็คลายน็อตข้างบนนะครับคลายน็อตที่ล็อกเขา ขา นะครับหนึ่ง สองสามนะครับสามตัว คลายน็อตสามตัว ทีนี้ก็เราก็จะเจอ จุดที่ต้องผู้ต้องสงสัยเราครับ สวิตช์เป็นสวิตช์ ขนาดเล็กๆครับ แล้วเขาต่อกับมี มีข้อต่อสายให้นะ เวลาถอดก็ เดี๋ยวจะถอดชุดนี้เนี่ย ถอดที่ข้อต่อนี้ได้เลยก็ก็ทำได้ดีนะ ทำได้ดี ถ้าเป็นยี่ห้อส่วนใหญ่ไม่ใช่ถ้าเป็นแหละครับยี่ห้อส่วนใหญ่ถ้าเป็นยี่ห้อผมปกติผมใช้ของจีนเนี่ย มันก็ไม่ต้องมีข้อต่ออะไรให้แหละครับใช่ไหมฮะ การมีข้อต่อเนี่ยมันทำให้ไปเกะกะที่ข้างในไม่มีข้อต่อเนี่ยเขาเป็นสายอย่างเดียวมันทำง่าย นะครับก็จุดนี้ก็ต้องชื่นชม ชื่นชมแบรนด์นะครับ แบรนด์ แบรนด์พวกนี้เนี่ยมันมีความต่าง อ๋อ น็อต น็อต ประทานโทษนะครับ เมื่อครู่บอกว่าน็อตสามตัว ตอนนี้เป็นน็อตสี่ตัวนะครับ ต้องมี ที่ท้ายอีกตัวหนึ่ง นะ ที่จุดจุดที่ผมชี้เนี่ย หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ นะครับ สี่ตัวที่ล็อก ขานี้ เขาเรียกว่าตัว ตัวเรือน ตัวเรือน ใส่สวิตช์นะครับ สวิตช์ มินิสวิตช์ นะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ ถอดออกมาดูแล้วก็มาลองเช็คดูว่า ตัวนี้มันมีปัญหาจริงไหม มันยังไวดีอยู่หรือเปล่าจริงๆไหมนะ โอเคครับ เดี๋ยวมา ติดตามรับชมกันต่อครับ ครับผม วันนี้ก็มารับชมกันต่อนะครับ พอดีผมได้ทำการ สั่งไอ้ตัวมินิสวิตช์เนี่ยครับ มา แทนของเดิม จะมาเปลี่ยนแทนของเดิมที่ น่าจะมีปัญหานะครับ ทำไมผมถึง ไม่ได้ ไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้อะไรก็คาดว่าตัวนี้น่าจะมีปัญหาของเดิมเนี่ย ก็เพราะว่า ของใหม่นะ ของใหม่เลยนะ ที่ผมเนี่ยได้ สั่งมาแล้วก็ สั่งมาเป็นชุดเลยครับนี่ ชุดหนึ่งของเขาเนี่ยสิบชิ้นนะ วันนี้เพิ่งได้รับเลยครับ มาจากจีน สั่งจากจีนเลยครับ จะไปหาในเมืองไทยก็หายากนะ ลงประกาศขายอะไรไม่ค่อยมีนะครับ เห็นมีของจีนเนี่ย ดูแล้วน่าจะ น่าจะเหมือนเดิม ก็ ปรากฏว่ามาก็เทียบ เทียบบอดี้อะไรเนี่ยก็ เหมือนเดิมเลยครับนะ เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวค่อย ค่อยขึ้น ค่อยขึ้น รูปให้ท่าน ดูนะครับว่า ผมได้มาราคาเท่าไหร่ รวมค่าจัดส่งแล้วนะ มาถึงผม สิบชิ้นเนี่ย เป็นราคาเป็นเงินเท่าไหร่ นะ เดี๋ยวผมจะ ทดลองให้ดูครับว่าทำไมผมถึงบอกว่าอันเดิม อันเดิมเขามีปัญหาแล้วนะ คืออย่างนี้ครับ ถ้าเราลองกดของใหม่เนี่ย มันจะต้องมีเสียงครับ แต๊ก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  นะ แต่ของเดิมเนี่ย ไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้ว เนี่ย มันจะย้วยจนไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีเสียงอะไรเลยครับ อีกครั้งนะ นะนะ โอเคครับก็คือ เขาจะตัวเล็กมากเดี๋ยวเห็นในรูปอย่างเงี้ยท่านจะนึกว่ามันจะใหญ่ใหญ่ใหญ่มากๆเดี๋ยวจะ เดี๋ยวสุดท้ายเนี่ย ซ่อมเสร็จอะไรเสร็จแล้วเนี่ยผมจะมาวัดให้ท่านดูครับว่า ชิ้นนี้เนี่ยขนาดมันเท่าไหร่นะ โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวมาติดตามกันต่อครับผมจะ ทำการบัดกรีนะบัดกรี แล้วเปลี่ยนเอาตัวใหม่เข้าไป นะแล้วก็ทำการทดลองดูว่าใช้งานได้ไหม โอเคครับเดี๋ยวมา บัดกรีแล้วทำไปด้วยกันครับแล้วก็มาทดลองด้วยกันดูว่าเป็นยังไงบ้างครับผมมา ติดตามรับชมกันต่อครับ โอเคครับ ก็ได้ปัดกลี เปลี่ยนแทนตัวเก่าเข้าไปแล้วนะครับ โอเคครับ <coughs> เดี๋ยว มาประกอบกลับเข้าไป แล้วก็ เสร็จแล้วจะมาทดลองใช้งานดูครับว่าใช้งานใช้งานได้ไหม โอเคครับ เดี๋ยวมาประกอบกลับเข้าไปด้วยกันครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมแค่ประกบเข้าไปนะ ยังไม่ได้ได้ขันน็อต ยังไม่ทันได้ดี แล้วก็ลองกดสวิตช์ดูครับ อ่า มีเสียงแล้วนะ โอเคครับ ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วครับ เดี๋ยว ผมจะทำการเสียบปลั๊กนะแล้วก็ทดลองดูว่า จะใช้งานได้ไหมนะ โอเคครับตอนนี้ผมก็ เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กเข้าไปนะแล้วก็กดปุ่ม power แล้ว นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เริ่มร้อนแล้วนะครับ จะได้ยินเสียง หม้อต้มนะครับ เสียงน้ำเดือดอยู่ข้างในนะ โอ้แล้วก็ตัดตึกแล้วก็มือกู อ่าพอได้ยินเสียงสัญญาณตืดนะครับ ตามตามที่ปุ่มกดแล้วครับพอกดกดปุ๊บก็ทำงานเลย นะออกมาแล้วครับ เนี่ย ออกมาแล้วครับ แน่นอนครับตอนนี้เนี่ยเราจะ สะบัดยังไงเนี่ยเขาก็ไม่มีการว่าทำงานเองแล้ว เพราะว่า เพราะว่าเราได้แก้ไขตัวสวิตช์นี้ไปแล้วนะ กดดูนะ อ่านะ เนี่ยออกเป็นไอน้ำเลยนะ ไอ <coughs> สวิตช์อันเก่าอันที่ติด มากับเครื่องครับ ของเขาจะเป็นสองขา ส่วนที่ผมสั่งมาใหม่เนี่ย ที่สั่งมาใหม่ ของเขาจะเป็นสามขาครับ เนี่ยครับ จะมีสามขา นะของเดิมมันจะสองขา ทีนี้ ก่อนจะใส่กลับเข้าไปที่เป็น ขาพลาสติกข้างในตรงนู้นนะครับ ผมจะเป็นผมจะเป็นต้องหักขานี้ออกอันหนึ่งนะ ต้องหักไปหักมาหักหักออกหักออกอันหนึ่งเพราะว่าถ้าไม่หักออกเนี่ยเราดัดกดเข้าไปเนี่ย มันจะไปติด ติดขอบ ขอบภายในขาพลาสติกตรงนั้นนะครับ นะมันจะใส่กลับเข้าไปในที่เดิมไม่ได้ นะครับ แค่แค่ตรงนี้เองครับต้องแก้ นะหักหักขาที่แล้วไม่ได้ใช้ด้วยเขาใช้แค่สองขานี้ นะ ผมเลยต้องเอาออก โอเคครับอย่างอื่นเนี่ยปกติเหมือนเหมือนเดิมหมดเลยไซส์ ไซส์ของสวิตช์มินิสวิตช์เนี่ย เหมือนเดิมหมดเลย อันจะเล็กมากนะ โอเคครับเดี๋ยว ผมจะขึ้น ขึ้น ที่ผมสั่งซื้อมาเนี่ยครับว่า มินิสวิตช์อันนี้เนี่ย ผมได้มาราคาเท่าไหร่ สั่งมาจากจีนนะ เป็นสิบชิ้นครับชุดนี้ สิบชิ้นก็กล่าวว่าสำหรับเครื่องนี้เนี่ยถ้าตรงนี้เขาใช้ใช้ไปใช่ไหมแล้วตัวสวิตช์ตัวนี้มีปัญหาก็ไม่ต้องอะไรมากเราก็แค่ซ่อมตัวสวิตช์ตัวนี้ นะ เอาไว้เป็นอะไหล่ให้เขาอะครับ สิบชิ้น เนี่ยครับผมขึ้นขึ้นรูปให้ท่านดูครับว่าได้มา ราคาเท่าไหร่ ครับผม ราคานี้เนี่ย ด้านล่างจะเป็น ราคารวมค่าจัดส่งแล้วมาถึงผมนะ เนี่ยเนี่ยครับสิบชิ้นเป็นสิบชิ้น เฉลี่ยแล้วชิ้นหนึ่งก็ห้าบาทกว่า นะห้าบาทกว่าเนี่ยแล้วเราก็มา เราก็มาซ่อม อุปกรณ์ตัวนี้ของเราเอง นะ ก็ ค่าแรงค่าแรงไม่คิดนะค่าแรงไม่ได้นั้น เดี๋ยวก็ เอาคืนเอาคืนพี่สาวไป ส่วน เรื่องความทนทานเนี่ย เดี๋ยวต้องลองกันอีกทีครับว่าของเขาเนี่ยใช้แล้วจะใช้ทนแค่ไหน นะ แต่ผมว่าราคาขนาดนี้เนี่ย ถ้า โอ้จะบอกว่าหนึ่งปีครับผมบอกว่าถ้าใช้ได้ ใช้ได้สักหกเดือนดีไหมใช้ได้สักหกเดือนต่อชิ้นหนึ่งชิ้นนี้เนี่ยหกเดือน ผมว่าก็คุ้มนะ ครับ โอเคครับคลิปนี้คง คงนำเสนอเท่านี้ครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลารับชมครับ ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ